ข้องนะครับ เพราะว่า ผมลงไป ประชุมสร้างการรับรู้ขับเคลื่อนงานนโยบายของรัฐบาลมา 14 อำเภอนะครับ จาก 16 อำเภอเนี่ย
คณะกรรมการสถานศึกษานะคะ ตรงนี้มีมติในเรื่องของการเห็นชอบว่าจะเรียนรวม
เรื่องยาเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ หน่วยใดหน่วยหนึ่ง นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของทุกภาคส่วนลงไปถึงระดับครอบครัว ที่ต้องช่วยกันดูแลนะครับ ฝากทางโรงเรียนนะครับ ทุกโรงเรียน ลงเป็นบันทึกราย
สงขลาสตูลนะคะ นางณกัญญาแก้วประเสริฐเรื่องรับรองรายงานการประชุมค่ะ ซึ่ง เป็น6นะคะ ประชุมเวลา 13:30 น.เป็นรายงานการประชุมเล่มสีเหลืองอนุญาตให้ทางคณะกรรมการนะคะ ได้ตรวจสอบนะคะ และที่สำคัญก็คือ
ในระหว่างการประชุมเนี่ย ถ้าท่านเห็นว่ามีประเด็น
การประชุมคราวที่แล้วนะคะ ก็มีอยู่เรื่องที่การขอความเห็นชอบรวมสถานศึกษา
พิจารณา
แจ้งให้ทราบ
นิดนึงนะคะท่านประธาน
เชิญครับเชิญ
มันเป็นสืบเนื่องจากคราวที่แล้ว
ค่ะ เนื่องจากว่าในวาระนี้ครั้งที่แล้วถอนไปอะค่ะ แล้วก็จะ
มีวาระนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในครั้งนั้นเราให้ถอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
กระบวนการเช่นนี้เนี่ยมันก็ ไปรวมไว้
ท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
นะไปเลขาครับ
หนึ่งค่ะ ยกเลิกคำขอพิจารณาการรวมสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนวัดศรีชัย มาเรียนจัดการเรียนรวมกันนะคะ ในระดับป.3 ถึงป.5 นั้นจะไปอยู่กับวัดประดู่หอม โรงเรียนวัดประดู่หอมก็จะไปรวมกับโรงเรียนวัดศรีชัยนะคะ ตั้งแต่ภาคเรียนจำนงของผู้ปกครองปรากฏว่าโรงเรียน
ครับ ทราบแล้วก็มีประเด็นที่จะสอบถาม
ยังไม่ยินยอมอ่ะ หรือไม่นะคะทางเขตพื้นที่ได้พยายามทำตรงนี้ไหมเพราะว่าคราวที่แล้ว